นะ บรรยากาศแบบพี่น้องนะครับบรรยากาศแบบพี่น้องก็มาได้เลยนะครับนะสวยๆครับสองปีสามปีติดต่อกันมาแล้วครับอ่ะครับ คุณหมอจากโรงพยาบาลพรานกระต่ายครับวันนี้เช็คระบบร่างกายลด ผมมีเจ้าของน้ำนะครับเดี๋ยวกลับเข้ามานะ
ครับบ่ายสองโมงครับเข้ามาแรกครับบ่ายสองโมงครับอ่าบ่ายกรอกประวัติของท่านนะครับ ในระหว่างนี้
ชื่อนามสกุลอายุนะสำคัญ นะเดี๋ยวจะได้
ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ
กลับเข้ามาดีๆมานะเรียกว่านะครับแจกสติ๊กเกอร์ ท่านมาตอนตะวันออกแล้วนะครับ มีแรงเราเสื้อนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเรามานะครับเหลือเวลาประมาณสิบกว่านาทีนะครับสิบกว่านาที เรานั้น ดีไม่ดี
ในระหว่างว่างนี้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับ
คุณหมอ
เพราะว่านี้ไม่มีขายครับตอนนี้
โอกาสเกิดเหตุบางคนแล้วครับ พร้อม
ความดันมีอะไรการความดันสูง
กำแพงเพชรมาแล้ว
ถ้ามันรับเพื่อนเลย
เก้าแปดสิบสามปกตินะคะ
วันหลังจำไว้นะถ้าคนนี้มา
ใครจะตั้งจักรยานนะครับตั้งสองแถวนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับตั้งสองแถว
ติดสติ๊กเกอร์เสร็จแล้วนะครับช่องนี้ ท่านมาช่องนี้
สุขภาพดีไม่มีขายนะครับต้องหาเองนะครับ
หนึ่งเราได้สมัครเพื่ออะไรผมจะแจกครับ ไอ้สิ่งที่มีนะ เวลาออกตีห้าครึ่งตีสามครึ่งมันจะได้มีไฟว่าว่าว่าพี่สาวจ๋า แจกครับแจกสติ๊กเกอร์ เรามีความรู้ หมายเลขสองไปแล้ว เชิญครับพี่สาว ใส่เสื้อสีอะไร พี่หล่อ
ไปเลยครับพี่เอาสติ๊ก ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยเลยครับพี่
ปีที่แล้ว ได้
สติ๊กเกอร์
ครับ โอ้โหสะท้อนแสงครับ ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บด้านหน้าเราเลยนะครับ หนึ่งปีเรามีแค่ครั้งเดียวนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมาแล้วปั่นแล้วมีความสุขครับ เข้าไปเลยนะครับจะสวมถ่ายรูปกับผมก่อนบนเวทีก็ได้นะครับมาทั้งทีมเลยแล้วเดี๋ยวตอนนี้มารอให้กำลังใจพวกเราอยู่แล้วอ่ามารอครับใช้ได้นะครับอ่าอ่าใส่แล้วดูดีแน่นอนครับเสื้อสีเป็นใจเราพร้อมนะครับที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเต้นได้ สี่คนเดี๋ยวขอให้ได้ถ้วยรางวัลกลับบ้านไปด้วยนะครับอายุน้อยที่สุดฝ่ายหญิงอ่า อ่าใครคิดว่าแน่เรียกมาครับอ่าตอนนี้ครับใครคิดว่ามีน้อยกว่านี้ครับ อ่าเราไปครับเปลี่ยนเสื้อเลยเปลี่ยนเสื้อเลย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพครับ นะ เชิญได้เลยครับแต่ละทีมครับแต่ละทีม ท่านพลเอกเดชาบอกว่าอยากให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมครับไม่ว่าจะเป็นที่กาญจนบุรีไม่ว่าจะเป็นที่ปทุมอายุเป็นไม่มีเพื่อมาแจกครับอายุมากที่สุดฝ่ายชายฝ่ายหญิงอายุน้อยที่สุดฝ่ายชายฝ่ายหญิงครับถ้วยรางวัลวางอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วครับอ่า อ่าอันตรายกว่าตายก่อนส่งครับรถเก่า อยู่ไหนครับรถเก่าพอเพียงแต่ตอนนี้คำว่าพอเพียงกำลังกำลังฮิต ติดครับขอบคุณพี่ก่อนด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้พี่อ๊อฟกูรูนะครับผู้รู้เกี่ยวผลิตที่ประเทศอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวมีถ้วยรางวัลให้เหมือนกันนะครับ นักปั่นที่เข้ามาครับเป็นไง มาเลยครับเดี๋ยวมามาแล้วแฟนพันธุ์แท้นะครับคนเก่าคนเดิมเสื้อตัวนี้แหมคุณคุณเดี๋ยวนะครับรับเสื้อรางวัลกันด้านหน้านี้ทีมเพื่อนชวนปั่นนะครับอย่าให้ตกเทรนครับตอนนี้ สองโน้นแล้วนะเดี๋ยวไปถ่ายคู่ด้านล่าง ยังไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อรักเพื่อนที่ชวนปั่นประธานไปเลยครับประธาน นักแนะพวกเราไปเลยครับ อ่าอ่านะครับ อ่าคนไหนคนไหนสองแถวนะจัดเป็นสองแถวเอาแล้วรักเพื่อนครับจึงชวนปั่นเออต้องแบบนี้สิครับรักเพื่อนนะ อ๋อ แหม ปกติก็รออยู่แล้วเอาว่ากันไปครับ เดี๋ยวท่านผู้ว่ามานะเดี๋ยวเราเก็บภาพกับท่านผู้ว่าอีกทีนึงครับนะจากจุดที่หนึ่งนะครับอ่าได้หรือยังน้องแก้วอ่าประธานล่ะ น้องไปแล้วก่อนนะครับอ่าหนึ่งสอง หนึ่งสองสามรักเพื่อนจึงชวนปั่น งั้นผมผมติดต่างเอาไว้ก่อนนะครับผมเตรียมไว้ก่อนครับติดตรงนี้เลยครับ มันสวยสวยจากท่านผู้ว่าครับนะวันนี้ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ เสื้อเหลืองรับแล้วใส่ทีวีผมหน่อยป่ะเชิญครับเชิญครับ เอาจักรยานมาด้วยครับ
สวัสดี
ครับ อ่ะ กระติกน้ำที่ผมชูอยู่นี้ฮะ
ให้มันคงสภาพยางให้เฉยครับไม่มีอะไรเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็
เชิญทางนี้เลยนะครับผู้สูงอายุมามามาใหม่นะครับ
ประมาณสักหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ถ้าทัวริงนะครับ
ครับเมื่อบอกไปประวัติเสร็จ
อาทิตย์รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรประธานในพิธี พร้อมหัวหน้าส่วนราชการพรชัยมงคลเป็นลำดับต่อไป
เพชร ที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณที่นี้ชิงแชมป์ประเทศไทย ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ข้าพเจ้า สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช และสมเด็จบูรพมหากษัตริยาธิราช
นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร สี่ บริษัทปตทเพชรก่อสร้างจำกัด เจ็ด ห้างหุ้นส่วนจำกัดสามเพชร แปด บริษัทสีโตทองไร้จำกัด สิบเอ็ด สมาคมจักรยานชาวกังลาวจังหวัดกำแพงเพชร สิบสอง ประธานหอการค้ากลุ่มจังหวัดจำกัด สิบห้า สำนักงานการกีฬาประเทศไทยจังหวัดกำแพงเพชร และหน่วยงานภาครัฐเอกชนที่ร่วม
แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดลาวชากังลาว หัวหน้าส่วนราชการผู้เข้าร่วมกิจกรรมและสื่อมวลชนทุกท่านที่เคารพครับ จังหวัดกำแพงเพชรได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติร่วมแรงร่วมใจในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ผมขออวยพรมาชุมนุมกันอยู่ณที่นี้ รวมไปถึงครอบครัว มีลาอันเป็นมงคลเลิกแล้ว ผมขอเปิดกิจกรรมการขี่จักรยานเพื่อสุขภาพเฉลิมพระเกียรติสนามที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บัดนี้
เราควบคุมได้เลยครับ ห้าสนามการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์ประเทศไทยครับ กำแพงเพชรและเป็น ต่อจากนั้นก็จะมีกรอบแก้วนะครับ ให้กับทางท่านประธานเช่นเดียวกันครับ มาที่นี่ครับมีแต่ของดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับมอบพระกำแพงสามขาวัดสนิทให้กับทาง ท่านพลเอกเดชาครับ ลำดับต่อไป สำนักงานประชา การไฟฟ้าส่วน เทศบาล บริษัท บรรยากาศนี้ขอกราบเรียนเชิญทุกท่าน ครับ บรรยากาศนี้ขอกราบเรียนเชิญทุกท่าน บรรยากาศนี้นะครับ เรียนเชิญบริษัทโตโยต้านะครับ
หน่อยนะครับรูปภาพออกจะได้สวยงามนะครับ ครับก็ประธาน
นะครับ สุดนะครับ ถ้วยรางวัลเป็นของคุณรออยู่แล้วที่บนเวทีทิพย์รจนเสรีแล้วก็ท่านพลเอกเดชานะครับพร้อมหัวหน้าส่วนครับ ท่านนายกเราสองสามกำแพงเพชร สนับสนุน เพื่อสุขภาพมอบกำลังใจให้ครับ ให้กำลังใจทุกคนครับหนองปลิงบอกว่าคัดมาแล้วครับสวยที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่หนองปลิงนี่เองครับ และแล้วครับ ปล่อยให้รถสี่ สามสองหนึ่ง
ตรงเข้าไปที่ โซนน้ำมันจอดปล่อยตัวครับ
โอเคได้ทั้งได้ทั้งรถด้วย ไม่ว่าจะเป็น ท่านอาจารย์พงศ์นะครับใส่ที่ถ้าไม่ถ้าไม่มาที่นะครับ ผมมีแล้วหญิงเจ็ดสิบปีนักปั่นชายเจ็ดสิบแปดและปีครับโอ้โหวันนี้จัดเต็มครับน้องภูมาแล้วมาแล้วดีด้วยครับครับน้องภูจากอายุเจ็ดปีครับมาแล้วครับมาแล้วสองรางวัลเลยทีเดียวครับครอบครัวนี้โอ้โหครับเจ็ดสิบตรงไหนครับ ขาวสวยใส แล้วนะครับ ยินดีครับกับความสำเร็จครับ ในพานนี้มีคูปองอยู่สี่ใบ รถจักรยานสองคันไม่มีนโยบายแบ่ง นะไม่มีโครงการห้าสิบบาทเราแจกอ่าหยิบคนละใบหยิบคนละใบครับพอเราเป็นสักขีพยานเฉยๆเราไม่เกี่ยว <laughs> นะครับคนละใบอย่าเพิ่งแกะนะอ้าวแกะแกะอ่ะยังไม่ได้แกะ เอาละครับอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ เข้ามาดูเลยครับ โอ้โหไหมมีไหมไม่มีครับเพราะฉะนั้นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งสองท่านครับ ได้รางวัลครับ